เดี๋ยวเรามาปั้นในส่วนของตัวละครนะครับ ทีนี้เราก็จะมีตัวละครนะครับ ผมว่าผมต้องซ่อนตัวนี้ไว้นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ กดที่ create layer from select นะครับ ไหน layer ไปแล้วบะเรียบร้อย นี่ไปละ หมดละ อย่าลืมตั้งชื่อด้วยนะครับ ตั้งชื่อว่า body แล้วกันนะครับ แล้วแต่เลยครับ แต่จริงๆควรตั้งภาษาอังกฤษนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้กด R ด้วยก็ดีครับ นี่ อย่าลืมเซฟนะครับ ผมเซฟ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมเคลียร์ ตรง history ตรงนี้ก็ delete all เลย ช่างหัวมัน อ่ะ ทีนี้นะครับ เราจะเริ่มทำส่วนหัวนะครับ คลิปนี้ ก็สร้างมาเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ ผม จะใช้โพลีกอนตรงนี้นะครับ ปึ๊บ มันอยู่ข้างใต้ กด W ครับ เลื่อนขึ้นมาเลย ปึ๊บ กดตรงนี้ขยายสเกล บวกบวกลบลบนะครับ ตรงคีย์บอร์ดนะครับ บวกกับลบได้เลย ลองกดดู นะครับ มันจะขยาย cursor นะครับ ในการควบคุม control ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ขยายนะครับ สเกลกด R ครับ ก็ให้มันอยู่ระหว่างจมูกตรงนี้ครับ แล้วก็ ขยายโดยรวมนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนเอาครับ กด W W กับ R ครับ สลับกันครับ ปึ๊บ ดูสองด้านไปพร้อมกันนะครับ เอ๊ะมันได้ไหมฮะ ค่อยๆทำครับ ใจเย็นๆ ปึ๊บ กะพอประมาณให้ได้นะครับ นี่ ผมยังไม่ขยายด้านข้างกับด้านหน้านะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราปรับปรุงจุดอยู่แล้วนะครับ ก็ไปด้านข้างครับ เฮ้ย ด้านข้าง เอานี้ออกก่อน เอา body ออกก่อน ว่ามันได้ไหม นี่ ได้ไหม เอาลองอีกสักหน่อยก็ไม่ว่ากันเนาะ กะพอประมาณ นะครับ แล้วให้เราทำการแบ่ง นะครับ ด้านหน้า 4 ส่วน ด้านข้าง 3 ส่วนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ เป็น 4 4 3 ใช่ไหม ดูก่อน 1 2 3 4 เออ ใช่ กด enter ก่อน แล้วก็ คลิกออกมานะครับ มันค่อยยกเลิก ตรงนี้ 3 นะครับ เราจะเห็น 3 ส่วนนะครับ ข้างหลัง ตรงด้านข้างนะครับ มุม side right นะครับ ขวามือนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนหลัง ส่วนหน้านะครับ เสร็จนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้โอเคเลยนะครับ ทีนี้เราจะ จัดตามรูปร่างนะครับ ส่วนหัวเราจะให้มันเหมือนลักษณะ มีความ smooth นะครับ มีความ smooth slope ไปกับแกนนะครับ ทีนี้ มันจะไม่เหมือนกัน ใช้คำสั่งเดิมนะครับ คำสั่งเดิมเลยก็คือ soft skew นะครับ ลักษณะของ ตรงโค้งตรงนี้นะครับ ก็กดตรงนี้ครับ กด B ครับ กด B กด B ค้างครับ เพิ่ม แล้วเราก็ ทำการเลื่อนจุดนะครับ ปึ๊บ จากตรงนี้ แกน x ไม่มีปัญหาครับ มันจะเลื่อน 2 จุดให้เราอยู่แล้ว กดตัวนี้ เรากด B อยู่นะครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับ symmetry x นะครับ มันจะได้ไป โอ้ย ผมกดผิดครับ ขออภัยครับเมื่อกี้ ผมต้องรวบเนาะ ปึ๊บ ตรงนี้ ตรงนี้ออกมา รวบ 2 จุดเลย ปึ๊บ ใน ส่วนตรงนี้ ปึ๊บ เฮ้ ตรงนี้ผมเสียวอยู่นะ ผมกลัวไม่ได้เลือกไง เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ปรับได้เลยนะครับ รวบ 2 อันเลย soft skew ด้วย นิดหน่อย soft skew นิดหน่อย กด 3 ดูครับ เห็นไหม ดู smooth ไหม ตรงนี้ ปรับอันเดียวครับ ปึ๊บ ส่วนตัวนี้ รวบนะครับ กดรวบนะครับ กด 3 ดูด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ ขยายออกมาหน่อยนะครับ กด 3 กด 1 ดูได้เลยนะครับ พิจารณาดูนะครับ เวลาเราปั้นนะครับ เราจะปั้น 2 ด้านนะครับ ด้านที่เป็น front กับ side นะครับ เนี่ย รวบตรงนี้ครับ ผมกด 1 ดูก่อน มันไม่สามารถกดได้พร้อมกันนะครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า ยังไงรูปร่างตรงนี้เราก็ไม่เหมือนอยู่แล้วครับ แต่ ให้นึกภาพนะครับว่า มันจะโค้งมนแบบนี้ครับ ให้นึกภาพแค่นี้ครับ ผมกดรวบตรงนี้เลย กด 3 กด 1 ดูนะครับ แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ ผมกดเลื่อนดูก่อน อัลเทอร์เนต แล้วก็ คลิกเมาส์กลางครับ กด 3 ดูครับ คีย์บอร์ดต้องได้ครับ ต้องมีคีย์ลัดกดคีย์บอร์ดไว้ด้วยครับ เวลาทำงานมันจะได้ สบายครับ ไม่งั้นตามไม่ทันครับ กด 1 ดูครับ สิ่งที่ผมกลัวอย่างเดียวนะ เวลา ปั้นเสร็จต้องรีบมาแนะนำก็คือ ผมกลัว ได้แล้วไม่รู้ว่าตัวเอง เนี่ยพูดเร็วหรือ สาธิตวิธีเร็ว เพราะว่าผมไปดูวิดีโอบางคนแบบ เขาเรียกอะไรอะ บางคนแบบเร็วเร็วมากเกินไปสำหรับผมตอนนั้นนะ ผมหน้าตอนนั้นนะ ผมยังใหม่อยู่ คือเราตามไม่ทันบางทีนะครับ อันนี้ก็ปรับเลื่อนจุดครับ กลัวอย่างเดียว กลัวตัวเองเร็วครับ ตรงนี้มันเหมือนกัน โอ้ยผม เดี๋ยวผมปรับสองจุดนี้เท่ากันครับ ผมพลาดกด B ครับ ปรับต่อนะครับ เมื่อกี้ วิดีโอผมเด้งออกนะครับ ปรับตรงนี้ต่อนะครับ ยังใช้ soft เหมือนเดิมครับ soft skin เหมือนเดิมครับ กด 3 นะครับ กด 3 ดูด้วยครับ นี่ โอเค ไม่มีอะไรครับ แค่ ตรงนี้มันเข้ามาเฉยนะครับ แล้วก็ดูมุม Perspective ก่อนนะครับ กด B ออกครับ เนี่ยเรายกเลิกใช้ กด 3 พิจารณาดูนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ออกมา ใกล้เคียงนะครับ มีความใกล้เคียงนะ เห็นไหมครับ หรือเราจะดูเป็นแบบ เอ็กซเรย์ตรงนี้ก็ได้ครับ ปึ๊บ ได้นะ โอเคเลยนะครับ ผมลืมบางอย่างไปนะครับ ผมลืมตั้งชื่อครับ ตรงนี้ควรตั้งชื่อนะครับ อันนี้ผมปิด outliner ออกนะครับ ผมเอา outliner ออกมาก่อน เนี่ยมันควรจะตั้งชื่อด้วยครับ ตั้งชื่อว่า head ก็ได้ครับ ส่วนตัว body มันน่าจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเราไม่ตั้ง เวลาเหมือนกับวัตถุเยอะๆ เราจะจำไม่ได้ครับ เวลาเรียกใช้งานนะครับ หรือแม้กระทั่ง เราเอาโมเดลตรงหัวตรงนี้ไปใส่กับ shape อื่นได้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาต่อ ผมขออนุญาตเอา outliner ออกก่อนนะครับ เราต้องปรับตรงนี้อีกนะครับ Vertex ครับ ตรงนี้หน้าผากครับ ให้มันกว้างๆหน่อยนะครับ เฉพาะด้านหน้านะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเอ็กซเรย์ก่อน เนี่ย ตรงนี้ครับ ให้มันไปอยู่ด้านข้าง กด3ครับ กด W ครับ เฉพาะจุดตรงนี้ครับ ให้มันใหญ่ๆหน่อย หน้าผาก มันเป็นหน้าผากครับ นี่ เฉพาะ2จุดนี้เท่านั้นนะครับ เปลี่ยนเป็น1ครับ ส่วนด้านหลังครับ ก็จะเป็นด้านตรงนี้ครับ ดูในมุมท็อปดีกว่า เราจะเห็นมากกว่าครับ ก็คือตรงระหว่างจุดตรงนี้ครับ เราจะให้มันรีบด้านหลัง หัวมันจะเป็นกะโหลกอะลองนึกภาพดูนะครับ นี่ ดึงเข้ามา แล้วก็ดึงลงมาอย่างเงี้ย มันจะอารมณ์แบบหัวกะโหลกอะครับ มันจะไม่เท่ากับด้านหน้านะครับ ลองปรับดูสักหน่อยนะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ด้านหน้าตรงนี้รีบๆหน่อย นี่ หน้าผากตรงนี้นะครับ พอเสร็จจากตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราตัดเส้นตรงนี้ ตัดเส้นเพิ่มนะครับ กดมัลติคัทครับ ตรงนี้ครับ ผมมีเหตุผลอยู่นะครับว่าทำไมต้องตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้เพื่อเป็นการตัดเส้น 1 เส้นเท่านั้นนะครับ ตัดตรงนี้เราดูดีๆนะ ดูตรงนี้ดีๆนะ เราจะตัดเพื่อทำจมูกนะครับ จมูกใหญ่จมูกเล็กขึ้นอยู่กับจุดนี้เลยนะครับ เล็งดีๆครับ เพราะว่าเราขี้เกียจมาแก้ ผมก็ไม่ได้เอาตัวที่มีจมูกมาเนาะ เอาไม่เป็นไร เรากะเอาก็ได้ จมูกประมาณเท่านี้ก็ไม่น่าเกลียดหรอกครับ ปึ๊บ นี่ ฮะ ทีนี้ จมูกก็อยู่ประมาณนี้ ทีนี้ตัดเส้นด้านข้างครับ ตรงนี้มันจะบ่งบอกเรื่องของตากับจมูกด้วยนะครับ ตัดประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ปุ๊บ นี่ ได้แล้ว กดคิวออกครับ นะครับ ตาก็จะมี4ช่องนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย ผมเอ็กซเรย์ดูนะครับ เนี่ย มันจะอยู่ประมาณตรงนี้เลย ขอบตาพอดีนะครับ เราจะได้จับจุดตรงนี้ครับ เข้ากับตาได้ง่ายๆนะครับ แล้วให้ทำการ extrude นะครับ extrude extrude เลยนะครับ ผมก็ชอบพูดเล่น ดึงเขาเข้ามาเลยนะครับ แต่ก่อนจะสิ้นสุดตรงไหนอะ เราก็ต้องดูนะครับ ดูในส่วนของมุม perspective ด้วยนะครับ ว่าเขามีความตื้นลึกหนาบางตามที่เราโอเคไหมนะครับ ผมว่าผมเอาอีก เฮ้ย ไม่ใช่ครับ Ctrl Z ครับ เมื่อกี้ผมกดขยายเฉยเลย เฮ้ย นี่ ข้างหลังนี่ ได้นะ พอประมาณนะครับ ลบ 1.739 นะ ผมเอาประมาณนี้นะครับ โอเค กดยกเลิกไปเลยนะครับ กด3 กดเลือกกด3กด1 <laughs> ลงครับ พอเราได้ในส่วนนั้นแล้วนะครับ เราจำเป็นต้องขยับจุดนะครับ เพราะว่าจุดตรงนี้ครับ มันจะเป็นลักษณะของหน้าผาก หน้าผากตรงนี้ครับ ถ้าเป็น3มิติ มันจะสามารถขยับได้นะครับ ขยับได้ วิธีการนะครับ วิธีการเราก็จับจุดตรงนี้นะครับ 2 จุดครับ ด้านนี้เลย Symmetry X นะครับ แล้วก็เอาลงมาครับ หรือจะเอาตรงนี้ขึ้นไปก็ได้ เพราะจุดตรงนี้มันจะ ถ้าเราทำเสร็จณตอนปั้น มันจะง่ายตอนเคลื่อนไหว เพราะว่าตรงนี้มันจะมีคิ้ว มีตา ตรงนี้แล้วก็จมูก ที่มันจะแสดงอารมณ์การเคลื่อนไหวนะครับ นี่เวลาเราใส่กระดูกหรือจุด point ต่างๆนะครับ ภาพอีกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็กด Q ออกครับ กด W ครับ เพราะว่าตรงนี้มันต้องเป็นเหมือนกับโค้งมนแล้วก็กลมด้วยครับ ก็เลยต้องคลิกเลือกตัวนี้นะครับ กดชิปแล้วคลิกเลือกแล้วก็W ครับ Move to ครับปึ๊บ มันได้ไหม ไม่ได้ก็ดูตรงนี้ครับ กด3ดูปึ๊บผมก็ว่าได้นะทีนี้เราจะมาตัดเส้นนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตัดเส้นระหว่างกึ่งกลางตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นกึ่งกลางผมชอบใช้ตรงนี้ insert ตรงนี้ครับ ค่าเดิมนะครับ ค่าเดิมเลย แล้วก็กดปุ๊บเลือก กดกากบาทออกนะครับ คิวออกเลยนะครับ กด3ดูนะ แล้วก็คลิกเลือกตรงนี้นะครับ คลิกเลือกตรงนี้ มันจะเป็นขอบตาครับ เพราะว่าคลิกเลือกกำหนดทั้งหมดไม่ได้นะครับ ก็ชิปแล้วก็เลือก ชิปค้างแล้วก็เลือกครับ เราจะทำการเบเวลนะครับ กดชิป คลิกขวา เฮ้ย ผมจำได้เยอะ เบเวล เปลี่ยนตรงนี้เป็น 0.2 ครับ นี่ มันก็จะเพิ่มขอบตาขึ้นมานะครับ นี่ มันก็จะเพิ่มขอบตาขึ้นมาปึ๊บ นี่ มันก็จะเริ่มหมุนขึ้น เพิ่มเพียงแค่ 0.2 นะครับใช้ได้ ใช้ได้ โอเคเลยครับ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับ